พี่เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ดูต้นกล้ามะละกอครับพอดีเพาะเมล็ดไว้ครับแล้วก็ต้นไม้ต้นกล้าพันธุ์หลายอย่างครับ
โหเยอะเลย แม่เข้ามานี่มัน
<laughs>
ชุ่มชื้นหัวใจเหลือเกินค่ะพี่เอคะวันนี้น้องมาจะมาขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจของพี่เอเนี่ยค่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อยินดีครับด้วยความยินดีครับ
นะเดี๋ยวเราไปคุยกันก่อนดีไหมคะพักมือแป๊บนึงเนาะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
ไปค่ะพี่เอไปค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ บุ้งพาทุกๆท่านค่ะ มาอยู่กับเจ้าของฟาร์มบุญดำรงแล้วค่ะ หลังจากที่บุ้งเองนะคะ เคยได้ไปซื้อผักสดๆจากบุญดำรงฟาร์มแห่งนี้มาแล้วนะคะ วันนี้มีโอกาสมาเยือนถึงฟาร์มเลยค่ะ มาเห็นผักสดๆสีเขียวๆเนี่ยเต็มฟาร์มเลยนะคะ วันนี้ได้มาอยู่กับพี่เอเจ้าของฟาร์มแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มีโอกาสได้มาเยือนแล้ว หลังจากที่ได้ทานผักสดๆจากฟาร์มบุญดำรง
อ๋อ ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะถามพี่เอกค่ะว่าหลังจากที่เห็นผักสดๆเยอะแยะมากมายที่ออกจำหน่าย
ครับ
สำหรับฟาร์มนี้มีที่มาที่ไปยังไงอะคะพี่เอกคะ
อ๋อที่มาที่ไปครับคือต้องต้องย้อนกลับไป ยี่สิบปีนะครับ
ยี่สิบปีเลยเหรอคะ
ครับ <laughs> ก็คือเป็นจุดจุดที่ตัดสินใจเริ่มต้นของของชีวิตเกษตรกรเนี่ยคือเนื่องจาก
อืม
อ่า ตอนนั้นเนี่ยในปีสามเจ็ดเนี่ยพี่ตัดสินใจไปเรียนด้านการเกษตรนะครับคือเรามีความฝันอยากจะมีฟาร์มอยากจะมีสวนเป็นของตัวเองนะครับก็เลยเริ่มไปศึกษาด้านเกษตรเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยตรงมานะครับ หลังจากนั้นก็คือจบมาแล้วก็มาทำงานก็อยู่อยู่ในแวดวงของของการเกษตรอีกนะครับสิบกว่าปีนะครับ ก่อนที่จะหัน หันหัวกลับนะครับมาตามฝันเช่นเดิมเนี่ยนะครับ ก็ไปอยู่ที่เยอะที่สุดก็คืออยู่ที่มหาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับอยู่มาสิบสองปี
อืม ค่ะ
นะครับ พอถึงจุดหนึ่งเราก็ยังมีความฝันอยู่นะครับแต่ว่าในที่ระหว่างที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยเราก็สร้างฝันได้ไม่เต็มที่นะครับ ในปีห้าสามเนี่ยเป็นจุดพลิกผันของชีวิตเลยเป็นจุดเปลี่ยนก็เลยกลับมาทำฝันของตัวเองนะครับ
อืม
เริ่มที่ทำข้าวครับ ช่วงนั้นคือทำข้าวอินทรีย์นะครับเป็นเป็นเป็นจุดแรกเลยนะครับ
ข้าวอินทรีย์ ค่ะ
ก็หลังจากที่เคยให้เขาเช่านาเราก็ขอนาคืนครับเรามาทำข้าวเป็นข้าวอินทรีย์
อืม
ทำแต่พอมาทำปุ๊บเนี่ยจุดแรกที่เราเราต้องเราขาดไปก็คือเรื่องของเมล็ดพันธุ์
อืม
นะครับเป็นจุดคิดเลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราจะทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์เนี่ยสิ่งที่เข้ามาในระบบเมล็ดพันธุ์มันต้องอินทรีย์ด้วยนะครับก็เลยหาว่าทำยังไงก็ถือว่าช่วงนั้นมีน้อยครับที่ที่เมล็ดพันธุ์อินทรีย์เนี่ยจะหาหายากมากก็เลยกลับมาทำการผลิตเองคัดสายพันธุ์เองนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นหลังจากนั้นพอปีที่สองก็เริ่มที่มีผลผลิตออกเนี่ยเราก็แปรรูป
อืม ค่ะ
นะครับครั้งแรกเนี่ยขายเป็นข้าวเปลือกส่วนหนึ่งนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแปรรูปเป็นข้าวกล้องนะครับ
อืม
ก็ขายเป็นข้าวกล้องถุงธรรมดาอย่างนี้นะครับให้กับคนที่รู้จักเราก็คือ
ค่ะค่ะ อืม
เพื่อนๆบุคลากรพี่น้องที่เคยทำงานร่วมกันกับกับเรามาในในในช่วงหนึ่งที่อยู่ในราชภัฏรวมถึงองค์กรหน่วยงานอื่นนะครับก็จะเป็นข้าวกล้องลักษณะบรรจุถุงธรรมดานะครับขายครับ
อืม ค่ะค่ะ ใส่ถุงธรรมดาแบบนี้เลย
มัดยางนี้นะครับขายนะครับก็ก็จะมีคนที่รู้จักเราว่าเราทำในแนวเกษตรอินทรีย์เป็นออร์แกนิกเขาก็จะเป็นลูกค้าประจำนะครับแล้วก็ทำเรื่องข้าวมาเรื่อยๆครับพอปีที่สอง
ค่ะ
สามเนี่ยครับเราก็เริ่มมองว่าเราจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับข้าวเราได้ยังไงก็เลยแตกลายการผลิตนะครับเป็นลายเรื่องของกล้าข้าว
อืม
กล้าข้าวนาโยนนะครับก็คือทำกล้าขายด้วย
เป็นกล้าให้คนที่สนใจ
ครับ ครับในส่วนของข้าวกล้องเนี่ยหลังจากที่แพ็กเกจธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับก็เริ่มพัฒนารูปแบบใหม่ก็คือเป็นรูปแบบของ
เอาไป ค่ะ เริ่มพัฒนา แบบนี้
ของครับเป็นแพ็คสุญญากาศนะครับ
อ่าค่ะ
ก็จะคัดเป็นเกรดพรีเมียมเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับ
ไอ้แบบนี้ก็เป็นของฝากได้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะของซื้อเป็นของฝากตามเทศกาลปีใหม่สงกรานต์อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เรียกเรียกได้ว่าน่าจะเป็นยุคแรกๆของข้าวอินทรีย์
อ่าเป็นยุคแรกของใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าหลังตอนนี้ก็เริ่มนิยมกันมากขึ้นแต่ตอนนั้นน่าจะเป็นยุคเริ่มต้น
ใช่ครับ ครับ ครับก็ส่งทำข้าวเนี่ยให้กับลูกค้าเรานะครับในระหว่างนั้นก็มีมีข้อข้อเสนอแนะว่าทำไมทำไมเราทำหมายถึงว่ามีข้าวส่งให้เขาละทำผักมาด้วยเลยดีไหม
อืม
จะได้มากินพร้อมกันนะครับระหว่างข้าวกับผักเนี่ยจะมีกับข้าวไปด้วยเพื่อสุขภาพไปเลย
ค่ะค่ะ เพื่อสุขภาพเหมือนกันอืม
ก็เลยเกิดโครงการขึ้นมาก็คือว่าขยายแปลงผลิตนะครับลดลดแปลงปลูกข้าวลงก็มาเพิ่มแปลงปลูกผัก
ปลูกผัก
นะครับในในช่วงของปีปีห้าหก ห้าเจ็ดก็เริ่มมีผักออกออกสู่ตลาดนะครับ
อืม น่าจะเป็นช่วงที่หนูได้ทานผักสดๆแล้ว
ขายคู่กับข้าว ใช่แหละครับเป็นช่วงนั้น
ค่ะ
นะครับพอทำไปได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ดูทิศทางโอกาสทางธุรกิจว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะทำเป็นธุรกิจได้นะครับฝากชีวิตไว้ไว้ได้ละในอาชีพนี้นะครับ
อืม
การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็คือเกิดในปีห้าแปดครับต้นปีห้าแปดก็คือว่าปรับพื้นที่ใหม่เลยนะครับปรับพื้นที่จากเป็นนาอย่างเดียวเนี่ยให้มันมีความหลากหลายมากขึ้น
ห้าแปด หน้าที่ตรงนี้เลยป่ะคะตรงนี้เลยตอนแรกปลูกข้าวอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ในที่ตรงนี้เลยครับ ใช่ครับเป็นข้าวที่
อืม
ที่เราปลูกข้าวให้กับลูกค้าของเรารวมถึงส่งให้ต่างประเทศด้วยนะครับครับเพราะว่าข้าวในแปลงนี้จะเป็นข้าวในเรื่องของ
อืม
ได้รับมาตรฐาน Organic Thailand กับมาตรฐาน ไอ แคปนะครับส่ง้ไปที่สิงคโปร์
โอ ค่ะ
นะครับแต่เรามองว่ามันเสี่ยงละวันหน้าเนี่ยเราเราขายแต่ข้าวกับผักไม่ได้ละเราควรจะมีหลายกิจกรรมมากขึ้นนะครับก็เลยออกแบบใหม่ครับออกแบบสถานที่ location ใหม่
ค่ะ
เริ่มที่จากสระน้ำนะครับ
สระน้ำ
ก็คำนวณกันว่าเราจะทำนาทั้งหมดออกแบบไว้สิบไร่นะครับพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้มีอยู่สิบหกนะครับ
สิบหกไร่
ก็จัดสรรเป็นที่นาสิบไร่เป็นที่ปลูกผักสามไร่
อืม
นะครับเป็นที่สวนอีกสองไร่แล้วก็เป็นถนนเป็นพื้นที่ที่ที่อย่างเงี้ยครับอีกอีกก็ประมาณไร่หนึ่งนะครับก็สัดส่วนใหม่แสดงว่าเราต้องมีสระน้ำขนาดสองไร่เนี่ยซึ่งจะจุน้ำได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เมตรครับ หนึ่งหมื่นสองพัน คิวนะครับก็สามารถที่จะทำนาได้ทั้งสิบไร่เลยแล้วก็ดูแลผักได้ทั้งสามไร่ตลอดปีครับสมมุติว่าไม่มี
ค่ะ อืม งั้นฟาร์มนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำ
ใช่ครับออกแบบมาเพื่อเพื่อการนี้เลย
อืม ค่ะ
นะครับถ้าเรามีน้ำเต็มสระเราจะอยู่อยู่ได้ทั้งปีโดยที่ไม่มีฝนตก
อืมก็อยู่ได้
นะครับออกแบบไว้ใช่ครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าใช้พื้นที่แบบคุ้มค่ามาก
ครับก็ใช้หลักหลักทางทางทางวิทยาการด้านการเกษตรเข้ามาช่วยครับมาออกแบบในเรื่องของระบบน้ำครับระบบของแปลงปลูกนะครับว่าจะต้องปลูกในลักษณะไหนนะครับพอเราออกมาทำในเรื่องของแปลงที่ที่ผลิตจริงๆในในในที่ตั้งปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็เริ่มพัฒนาเรื่องของของ line product
ค่ะ
ให้มากขึ้นนะครับก็ตอนนี้ก็มองในเรื่องของเมล็ดพันธุ์นะครับ
อืม
เพราะว่าหลายๆเกษตรกรหลายๆคนหรือว่าประชาชนหลายๆคนที่เขาสนใจเนี่ยนึกจะมาปลูกผักเนี่ยผักอินทรีย์ผักออร์แกนิกมันไม่มีเมล็ดพันธุ์
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มองตรงนี้มันเป็นช่องว่างมันเป็นจุดที่เราสามารถเอาไปต่อยอดเป็นธุรกิจได้
อืม
ก็เลยมาพัฒนาสายพันธุ์นะครับทำสายพันธุ์เรื่องของพันธุ์ผักพันธุ์ข้าวโพดพันธุ์พืชหลายๆอย่างนะครับเพื่อต่อยอดไปเป็นธุรกิจเมล็ดพันธุ์ในอนาคตื
ค่ะ อ ม
นะครับสำหรับผักที่นี่นะครับที่เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็มีผักกับข้าวเป็นหลักสองตัวนะครับ
ผักกับข้าวเป็นหลัก
ครับก็เป็นผักพืชผักหมุนเวียนเป็นกวางตุ้งคะน้านะครับผักกาดขาวผักบุ้งแล้วก็สลัดนะครับ
ค่ะ อืม
ในช่วงแรกเราขายเป็นผักสดออกไปนะครับก็มีราคามีมีมูลค่าเพิ่มดีกว่าทำนาครับแต่หลังจากที่เราเก็บข้อมูลไปสักพักเนี่ยมันสามารถเพิ่มมูลค่า
อืม
ผักของเราได้นะครับอันแรกก็คือกลับมาแปรรูปเลยนะครับผักสลัดแทนที่จะขายเป็นผักสดเราก็เอามาเป็นผักสลัดพร้อม
ค่ะ พร้อมทาน
พร้อมทานนะครับ
พร้อมน้ำสลัดด้วยอย่างงี้
ครับ
อืม
ปรุงน้ำสลัดด้วยสูตรพิเศษของเราที่เราเราเราคิดค้นขึ้นมาก็คือวัตถุดิบที่ใช้ทำน้ำสลัดทั่วไปเนี่ยนะครับเราก็เปลี่ยนนะครับอย่างเช่นนะครับน้ำน้ำส้มสายชูเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำส้ม
ค่ะ
apple cider ออร์แกนิกื
อ ม
นะครับน้ำตาลก็ใช้เป็น low sugar
ค่ะ
น้ำมันพืชก็ใช้เป็นน้ำมันรำข้าว
อันนี้เรียกได้ว่าคนที่รักสุขภาพซึ่งเป็น
อ่าแนวนี้เลยครับ
ซึ่งเป็นเทรนด์สมัยนี้
ครับก็คือตอบสนองความต้องการของลูกค้า
อา ค่ะ
ที่ที่เรามีอยู่นะครับรวมไปถึงการแปรรูป
ก็ อือฮึ
ผักนะครับก็เป็นเป็นปรุงอาหารเป็นอาหารปรุงสำเร็จรูป
ค่ะ
เป็นขนมไทยเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ลักษณะนี้ที่เป็นปัจจุบันอยู่นะครับ
ขนมอืม ค่ะ
อ่ารวม มองถึงในอนาคตที่เราวางแผนไว้ นะครับ ก็ตรงนี้จะมีหน้าร้านมีฟาร์มเป็นหน้าหน้าหน้าร้านในฟาร์มนะครับก็จะมีเรื่องของการเป็นร้านอาหารคลีน
อืม
สำหรับลูกค้าที่ที่ต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์ที่มีเวลา จัดการเรื่องกับข้าวให้กับครอบครัวน้อย
ค่ะ
ทำงานทั้งวันนะครับจนเลิกเย็นมาก็หมดแรงละเหนื่อยอ่ะ
อืม
นะครับอยากจะมานั่งทานแล้วก็ กลับบ้านเลยไม่ต้องเป็นภาระในการอยู่ในบริเวณนึงใช่ครับ
แล้วก็อยู่กับ บรรยากาศสีเขียวๆแบบนี้เก็บทานเลยได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่าครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สามารถที่จะเข้ามาเก็บผัก อยากได้อะไรก็เก็บนะครับ
อืมก็
ในปริมาณที่เราต้องการ
เรียกได้ว่านี่ก็เป็นที่มาที่ไปของการทำ
ครับ
บุญดำรงฟาร์มแห่งนี้ซึ่งก็
ครับ
จากการที่พี่เอดพลิกผันหรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตมาใช้ชีวิตในการที่จะดูแลแล้วก็พัฒนาฟาร์มแห่งนี้ให้เป็น
ครับ
อะไรที่ใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวอินทรีย์ผักเอยต่างๆก็เรียกได้ว่าเป็น ปลอดสารพิษทั้งหมดเลย
ครับ
ก็เป็นที่มาที่ไปของบุญดำรงฟาร์มแห่งนี้
ครับ